ไหนดูสิแปมทำอะไรแปมจะอ้อนแม่ทำอะไรลูก หนูจะอ้อนแม่ทำอะไรคะ จะอ้อนทำอะไรลูก จะอ้อนทำอะไรคะ อ้อนทำอะไรลูกอ้อนทำอะไรคะ อืม อ้อนทำอะไร อืม อืมจะอ้อนทำอะไรลูก ไหนวันนี้เพื่อนมาไหม วันนี้เพื่อนมาไหมอ่ะนั่งให้แม่ดูหน่อยเอานั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งโชว์ก่อนอ่ะนั่งติงดิงติงดิงติงดิงไหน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 นั่งให้แม่ดูสิ อ่ะหนึ่ง สองสามติงเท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 งอ่ะนั่งนั่งถึงสิบครั้งสิบสิบไหนอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะอ่ะนั่งก่อนนะอ่ะหนึ่งสองสามอืมคนเก่ง หึ นั่งอะไรลูกหึคนเก่งแม่นั่งอะไรหึ นั่งอะไรคะ คนเก่ง หนูอ้อนอะไรลูก อ้อนทำอะไรคะ อ้อนทำอะไรคะ จะอ้อนทำอะไร อ้อนทำอะไร อ้อนทำอะไรลูกอ้อนทำอะไรหืม หนูจะอ้อนแม่ทำอะไรคะ ไหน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  ไหน หนูจะอ้อนทำอะไรหืม ไหมไหมเอ้าอ้อนแล้ว อ้อนแล้ว ไหน จะอ้อนอะไรอะจิ๊ดจิ๊ดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปอมแปมขี้อ้อน ปอมแปมจะอ้อนอะไรคะ หืม เรื่องงานมานะปอมแปมขี้อ้อน แปมจะอ้อนอะไรลูกหืม หนูจะอ้อนทำอะไรหืมแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง ไอ้ขี้อ้อนอ่ะเอานั่งก่อนนั่งก่อนเอาขี้อ้อนนั่งนั่งก่อนอ่ะหนึ่งสอง <laughs> ไปหนูไปวิ่งเล่นของหนูไปลูกไป